สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ วันนี้รีซอร์มาอีกครั้งหนึ่งกับ Leeporter นะฮะ ข้างหลังนี้ถ้าเป็นชายหนุ่มหลายๆท่านน่าจะคุ้นเคย แล้ววันนี้ผมก็พามาที่ที่ท็อปซ่าวาทิตรีคุดพันธ์นั้นคุ้มคุ้นทุยคุ้นเคยนะครับ ซึ่งเขาไปบ่อยสถานที่นี้ ไม่ต้องให้บอกว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามเขาข้างใน แต่ไม่รู้ผมจะออกมาเร็วไหมหรือต้องรอเขาก่อนไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังหรือสองชั่วโมงหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าไปดูฟุตบอลแมตช์คลาสสิกกันดีกว่านะครับ เกมนี้นะฮะเป็นเกมระหว่าง เอ่อเชลซีครับ เปิดบ้านแล้วกับมีของอาร์เซนอลนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เช่นกันนะครับ ลูกนี้โยนเข้ามาที่เท้าขวาเรียบร้อยบุกเข้าไปแล้วเป็นใครโตเรเตโฟอะไรปะ โตเรเตโฟ เรียบร้อยอ๋อโยนอีกแล้วสองศูนย์ครับเบอร์สองใครวะ อะไรอะแดนเปเตสคูที่โคตรเท่ไอ้มันก็คานูจิ้มด้วยขวาเรียบร้อยไป สองหนึ่ง ครับเชลซีอาร์เซนอลไล่มาแล้วเป็น สองหนึ่งทีเจ็ดสิบห้าไอ้มันก็คานูครับแม่ศูนย์หน้าจอมคลาสสิก นี่ใครครับอะไรนะมาร์คโอเวอร์มาครับเท้าซ้ายโยนเข้ามาคานูแตะด้วยขวา ยิงยัดเสาแรกไปแล้วเรียบร้อยสองประตูต่อสองครับมาเซลเดซายี่กองหลังสไลด์ไม่ทันลูกนี้คานูยิงสองลูกตามมาแล้วท้ายเกมเอ้าสกัดไปติดคานูอีกแล้วคานูมุมทงมุมเส้นไม่มีมุมลูกของของมาแล้วเรียบร้อยครับไอ้คาร์เอมโกคานูยิงด้วยขวาเฮียลูกนี้ลูกคลาสสิกครับลูกเก่งเอ็มโกคานูเลยการคล้องลูกนี้คล้องมาปุ๊บปั่นด้วยขวาโอ้โหเชลซีสี่คนห้าคนลงประตูด้วยครับเอ็มโกคานูคนเดียวแฮตทริกครับฮีโร่ของอาร์เซนอลในเกมนี้นะครับก็คือเอ็มโกคานูครับผมซึ่งเป็นนักเตะที่ผมก็ชื่นชอบอีกคนหนึ่งนะสไตล์การเล่นนี่เออเขาเรียกว่าอะไรอะชั้นเชิงในการเล่น basic ทักษะในการโชว์ skill แบบ ไม่ได้เลือดเร็วแต่ว่าเหนือชั้นมีจังหวะจากคนโคตรเก่งนะครับอาร์เซนอลชนะเชลซีไปครับสามประตูต่อสองครับ ก็เป็นแมตช์คลาสสิกสุดมันอีกคู่หนึ่งนะครับที่เชลซีนำก่อนแล้วก็อาร์เซนอลพลิกกลับมาแซงได้นะครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันเลยทีเดียวก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามนะครับฝากไว้ด้วยกับ Leeporter ครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ฮ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของล้มบอลนะฮะ
ยังไงกัน
ตอนนี้เนี่ยล้มบอลของเราเนี่ยนะ
อืมครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีก
อืม
ลูกยง ลูกยิง ลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย ล้มบอลนะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม